ขอบคุณ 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 จักรวาลผู้เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และการจัดสรรที่สมบูรณ์แบบ ในนามของจิตวิญญาณและหัวใจที่เปิดรับอย่างไม่มีข้อแม้ ฉันขอขอบคุณจักรวาลล่วงหน้าสำหรับสิ่งดีงามทั้งหมดที่กำลังเดินทางมาหาฉันณบัดนี้ ขอบคุณจักรวาลที่ส่งลูกค้าผู้น่ารักเปี่ยมด้วยความไว้วางใจและมีความพร้อมมาสร้างบ้านกับฉันอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าที่เข้าใจคุณค่าในการทำงานของฉัน พร้อมร่วมเดินทางไปสู่บ้านในฝันของพวกเขา ด้วยพลังแห่งความร่วมมือและความสุข ขอบคุณที่ลูกค้าหลายท่านเลือกชำระด้วยเงินสด ด้วยมูลค่างานตั้งแต่ สามล้านบาทถึง สิบห้าล้านบาท ฉันขอบคุณจากใจในความมั่นใจและศรัทธาที่พวกเขามอบให้ฉันอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่ส่งทีมช่างและทีมงานผู้เปี่ยมด้วยฝีมือ จิตใจดี ซื่อสัตย์ ซื่อตรง และมีความรับผิดชอบสูงสุดเข้ามาร่วมงานกับฉัน พวกเขาทำงานด้วยความสุข ความตั้งใจ และความสามัคคี ทำให้งานทุกหลังสำเร็จอย่างสวยงาม และเป็นที่พึงพอใจของลูกค้า ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ลูกน้องพนักงานของฉัน มีความสุขในการทำงาน มีประสิทธิภาพ ยกระดับศักยภาพของตนเองในทุกวัน และช่วยกันผลักดันให้งานบรรลุเป้าหมายได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันภูมิใจในทีมงานของฉัน และขอบคุณที่พวกเขาคือครอบครัวในการทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างบ้านแห่งความสุขให้กับทุกครอบครัว ขอบคุณจักรวาลที่ส่ง partner ดีๆ และ connection ที่ทรงคุณค่าเข้ามาในชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้าง เจ้าของกิจการเครื่องจักร สำนักงาน ภาครัฐ และเอกชน ทุกคนให้ความร่วมมือ สนับสนุน อำนวยความสะดวก ทำให้ทุกขั้นตอนในการก่อสร้างเป็นไปอย่างราบรื่น ง่ายดาย และประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด และเหนือสิ่งอื่นใด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ฉันได้รับโอกาสดูแลลูกค้าผู้มีพระคุณอย่างต่อเนื่อง รวมมูลค่างานที่ได้รับทั้งหมดสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท อย่างน่ามหัศจรรย์ นี่คือปีแห่งความสำเร็จ ปีแห่งความมั่งคั่ง ปีแห่งการเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันขอกราบขอบพระคุณจักรวาลล่วงหน้า ด้วยความสำนึกในพระคุณอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณในทุกการจัดสรร ทุกโอกาส และทุกการนำทางที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และความเมตตาอันไร้ขีดจำกัด ขอบคุณ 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 ฉันเปิดใจต้อนรับความสำเร็จอย่างมั่นใจ และพร้อมเป็นพลังแห่งแสงสว่างให้กับทุกคนที่เข้ามาสัมผัสงานของฉัน ด้วยรัก ด้วยศรัทธา และด้วยความขอบคุณจากใจ วันนี้ฉันคือผู้ดึงดูดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และฉันพร้อมแล้วสำหรับทุกปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ